เดียเพนพุ่นวันเกิดปู่ข้าใหญออ้า

लाने बिना तै लानी โยโยโยนู่นขามาใหญ่หัวแย่พ่อปูจอยหุ่นไฮ

ไอ้ยี่หนิงบอกอีกแก่ส์โอเคพากันวาดรูปผุน Ôi oh, oh, lục lạn mà hi Phải á Hai em á Lạn xào lâm đường <laughs> อกนออืจากทะเลขึ้นมามองเล็กน่อย <tes> เล่นเสื้อดำมนลุกใสยเล่นเนี่เสื้อสีเทาลุกเขย

ข้ามาเล่นน้ำสองสาวผู้ดีอันนี้ค้อนแมนเซียนูชิมัว